สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอ เลขเด่นทุกหลัก110หน่วย สูตร2ตัวมาตัว ถูกใจก็ปรบมือครับถ้าไม่ถูกใจก็ทางใครทางมัน แต่อาจารย์เอามาฝากเพื่อ เป็น แนวทางสำหรับคนที่ชอบ เล่น เสี่ยงโชคครับ มาย้อนหลังสถิติดูครับงวดที่1ออก703มันก็มี0มี7มี3นะครับ ถูกใจก็ตบมือกันเกลียวถ้าไม่ถูกใจก็พิมพ์ ว่ากันอีกนะอย่าเจ้านะ ถ้าไม่ถูกใจก็จากไปนะครับไม่ต้องมา คอมเมนต์ที่ไม่ดีเพราะเพื่อนๆเขาต้องการสูตร ต้องการข้อมูลอยู่ถ้าคุณไม่ชอบถ้าคุณรู้มากคุณก็ไปดูที่อื่นนะครับ พูดกันอย่างตรงๆนะ อย่ามาให้เห็นหน้าอีกเลยแต่ยินดีต้อนรับ เอ๊ะเอายังไงกันดีอย่างเงี้ย ไม่ต้อนรับ แต่อย่ามาให้เห็นหน้า ก็คือไปซะนั่นแหละนะ งวดที่2ออก669มี6มี9ครบถ้วน งวดที่3ออก106มี0มี6มี1มาครบอีกแล้ว ถูกใจกันน่าดูงวดที่4ออก106อ้าวอีกแล้วบ้าแล้วหวยนี่ ออกเหมือนกัน3ตัวเป๊ะเลยมีที่ไหนในโลก
อ๋อมีแต่ในประเทศไทย
เอ๊ะเมื่อกี้เสียงใครดัง งวดที่5ออก106มันก็มาครบเหมือนเดิมโอเคงวดที่5ออก789มี9มี7ไม่มี8จากพระคุณรุนช่อง มาไม่ครบงวดที่6ออก805มี0มี5มาไม่ครบอีก อ้าวตบมือทำไมมันมาไม่ครบ มันขาดหลักร้อยโอ้เพิ่งรู้สึกตัวมากำมาทีหลัง งวดที่7ครับออก093มี0มี9มี3มาครบ งวดที่8ออก196มี6มี1มี9มาครบอีกแล้ว โอเคครับ วันที่9ออก519มี1มี9ขาดเลข5โอเคขาดก็ขาดไปไม่สนใจ หัวเราะอีกแล้ว อ๋อนี่1กับ9มาอีกงวดที่9 9 1 9 9มี1 9 10หน่วยมาครบโอเค งวดที่10ครับ ออก411มี4มี1มาครบครับ411โอเค411แล้วมาออก417
มันขาดไปตัวเดียวเอง
มี7มี1แต่ขาด4ขาด4มาหัวเราะอะไรอีกมันไม่ครบ ได้1 7ก็โอเค วันที่12ออก6 5 2มี2มี6มี5มาครบ ดีใจกันใหญ่เลย เอ๊ะกองเชียร์กินอะไรทำไมเสียงดังดี ตบมือก็เข้มแข็งจัง อ๋อไอ้ทางนี้ก็หัวเราะกันเข้าไปใหญ่เลย13ครับ873หามหามหาม
ไม่หาม มันก็ถูกหมดทุกตัวนี่นะ
วันที่14ครับออก907มาครบอีกแล้วครับพี่น้อง เมื่อเขาบอกว่าใครเป็นพี่น้องครับเอง ถ้าหวยกินขึ้นมาเราไม่ใช่ญาติกันนะ แต่ถ้าถูกหวยงวดไหนเข้าเราเป็นพี่น้องกัน นะคนที่มาดูส่วนมากอารมณ์จะเป็นแบบนี้ นี่ของบราวเซอร์นี่วันที่15ครับออก906มี0มี9มี6มาครบอีกแล้ว ครบอีกแล้วครับพี่น้องอ๋อขำทำไมเล่ามันออกนี่ โอ้โหเพี้ยนอาจารย์ วันที่16 019มี0มี1มี9โอ้มาครบอีกแล้วครับยินดีด้วย17 903มาครบอีกแล้วโอ้รวยที่งานนี้เราเป็นพี่น้องกันนะ คนที่มาดูก็ รู้สึกรักใคร่คนให้หวย อ้าวตบมือ
แต่ไม่ถูกมา ไม่ใช่ญาติกันนะ
มันเพี้ยนยังไงเนี่ยงวดที่18 272ก็มาครบ19 872โอ้มาครบอีกแล้วครับพี่น้อง ครบครบครบ ดีใจดีใจ20ครับออก605นี่ศูนย์เลย ไม่มี 21ออก530มีครบครบ22ออก453มีครบไหม มี4มี5มี5มี4มี4มี4ไม่มี3ขำ ก็มาไม่ครบไปแล้ว เอ๊ะทำไมเนี่ย23ก็782ขาด8งวดที่24ออก478มาครบมาครบ5 7มี7มี2มี7เอ๊ะไม่ใช่สิ7 8 2 8มีซะที่ไหนนะ อ๋อข้างล่างนี่ครบโอ้ยอาจารย์บ้าแล้ว มึนแล้ว มึน มาครบนะ478นี่25ออก812มี8มี2ขาด1 26ออก202งวดนี้หามคนเล่นครับ วันที่27ออก4 4 6มา4มา6มา6มา4ก็ถือว่ายังได้อยู่10หน่วย วันที่28ครับเด่น2 4 3 7 4 5 6 8 0 1
ก็คนบอกโอ้โหให้ตั้ง9ตัว
ให้ตั้ง9ตัวเลยเหรอ เสียงใครตดเมื่อกี้ ก็นั่นแหละสิครับ9ตัวแล้วจะเล่นยังไงดี ผมก็เอามาให้ดูอย่างนั้นนะครับ ถ้า9ตัวแล้วไม่ต้องเล่นอันหลังให้ดีกว่า ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น9ตัวไปนอนตีโมง
อาจารย์ก็จะตัดออกสัก2ตัว
คำอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะเนี่ย เอาซะว่าอาจารย์ไม่ใช่คนออกหวยเองนะครับแต่จะลองตัดดู นะ ตบมือดีใจกันฝั่งนี้ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรครับไม่ได้ไปคนจับหวยเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะตัดออก สักนิดหนึ่ง แต่ตัวที่ตัดถ้าใครคิดว่ามันมาอย่าไปตัดก็เล่นกันไปนะ เพราะอาจารย์ก็ไม่ได้รู้เรื่องหวยเลย คำนวณอยู่ตรงนี้กองสลากอยู่ตรงโน้นเสือกรู้ดี
เอา อีกแล้ว
ครับ อาจารย์จะตัดเลขหนึ่งออกไป ตัดแล้วทำไมไม่ออกเนี่ย
หน้าด้านอยู่อีกเหรอ
ตัดเลขหนึ่งตัดเลขสี่ออก
แล้วมันเลยเอา
ตัดเลขสี่ออกเพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือ2 3 7 5 6 8 0 1กี่ตัวล่ะ2 3 7 5 6 8 0 1โอ้ก็เหลือตั้ง8
ตัว เอาจะขำอะไรอีกแล้ว
เอาอีกฝั่งหนึ่งก็ถูกใจ ถ้าอย่างนั้นถ้าเลขเยอะก็มาเล่นหวยแพรหรือแหพวย แหพวยเด่นบน110หน่วยงวดที่1กรกฎาคม66ตัด4ตัด1นะครับก็จะเหลือ2 3 7 5 6 8 0ออกขำทำไมแล้ว ต้องตบมือสิ อาจารย์จะจับให้นะครับเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องหวยนะครับอย่าเชื่อ 100% ครับ ไม่รู้เรื่องแล้วมาทำทำไม
เนี่ยอ้าว
ชุดที่1 2 3 7 5 6ถ้าชอบก็จัดไป ชุดที่2 3 7 5 6 8แบบนี้ เอาอีกคนหนึ่งหัวเราะอีกคนหนึ่งชอบใจนะชุดที่3 7 5 6 8 0โอ้โหมีชอบไหม นั่นไง โอ้ใครว่าอีก เอาใครชอบไม่ชอบหัวเราะ โอเคครับ3ชุดนี้นะ หรือใครจะหัวหมอไปตัดเอง3ตัวโต๊ดก็เชิญ หรือจะไปจับคู่10หน่วยก็โอเค หรือจะเล่นหวยแพ้ หรือก็ โอเคเหมือนกัน โอเคหมดเอามีใครโออีก เพี้ยนใหญ่แล้ว โอเคนะครับ อาจารย์นำมาฝาก เพื่อเป็น วิทยาทาน แต่อย่าทานเข้าไปนะครับ มันจะติดคอ ตามนี้นะครับเลขที่ให้เมื่อกี้นะ ผิดพลาดประการใดก็ไปด่ากองสลาก เพราะอาจารย์ไม่เกี่ยวกันเลยอยู่แต่ตรงนี้ นะครับขอภาวนาให้มันเข้าต่อนะครับ เพราะที่ดูแล้วมันเป็นสูตรที่เข้ามาตลอด ชีวิตหวยมันก็เป็นอย่างนี้ครับมีเข้ามีหลุด มีหลุดแล้วก็เข้า มีเข้าเข้าออกออก
เอาเข้าทำไม
มีออกออกแล้วก็เข้าเข้า น่า โอเคครับ นี่ก็10 กว่านาทีแล้วโม้กันเพลิน เอาตามนี้นะครับถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านนะครับขอให้ทุกคน โชคดีครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย โอเคนะครับสวัสดีครับ